สวัสดีครับ นี่คือ insight News มดดำใส่ยับปมนักร้องสาว ติดผู้ชายจนไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน มดดำคชาภาแฉแบบหมดเปลือกสำหรับลาล่าอาสยาม หรือลาล่าขวัญนภา กับเรื่องราวความรักที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคย ติดผู้ชายจนไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน ในรายการคุยแหลกแดกดึก ซึ่งมดดำเปิดประเด็นเรื่องนี้ว่า เธอมีแฟนฝรั่งไม่ใช่หรอตอนนี้ ลาล่ารีบตอบทันทีว่ายัง อันนั้นคือสเปคที่อยากได้ ก่อนที่มดดำจะถามว่าเธอได้ไหม งานนี้ลาล่าก็ตอบให้หายสงสัยว่า ก็ได้แค่สัมผัสนะแม่ก่อนจะหัวเราะ และนาบฉันนรัตน์ก็ไม่รอช้ารีบถามทันทีต่อว่า แล้วมันแข็งแข็งไหมตอนสัมผัส ลาล่าตบมุกทันทีว่า มันก็ได้เรื่องอยู่นะ จากนั้นมดดำก็ถามต่อว่า ฝรั่งคนนั้นไม่ใช่แฟนแกหรอ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่า ไม่ใช่ คุยแล้วก็เลิก ก่อนที่มดดำจะแฉลาล่าว่า วันดีคืนดีอยากกินฟิล์มรัฐภูมิ หลงรักฟิล์ม น้ำตาไหลด้วยนะ เวลาเขาไปมีคนอื่นทำเอาลาล่าถึงกับทำหน้าตกใจ แล้วรีบพูดว่า อุ๊ยทำไมแม่รู้ลึกอะ ซึ่งมดดำก็ตอบหน้าตาเฉยว่า อ๋อ คนเล่าให้ฟังหมดแหละ มดดำไม่รอช้าถามลาล่าต่อทันทีว่า เคยหมดเงินไปกับผู้ชายมากที่สุดเท่าไหร่ ลาล่าก็สุดจะเขิน ก่อนจะยอมตอบว่า อย่าตีเป็นมูลค่าเลย เราถือว่าเราซื้อความสุขให้เรา ก่อนที่น้องสาวคนสนิทอย่างธัญญาจะแฉต่อทันทีว่า เวลาชวนไปโฮสนะบอกว่าไม่ไป ไม่เคยไป มดดำรีบตัดบททันทีว่า อย่าชวนมันไปนะ มันหมดตัว ก่อนจะแฉลาล่าต่อว่า มันเคยติดผู้ชายจนไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านเลยนะ ถามมันสิทำเอาลาล่าบอกว่า อุ๊ย แรงอะ เป็นช่วงๆ มันคือมีความสุข แม่เราหาเงินมาได้ เราก็ไม่ต้องไปลำบากว่าฉันจ่ายเธอ เธอจ่าย ถ้าวันนั้นหนูจ่าย มันก็คือความสุขของหนู ก็คือจบ ก็ไม่ต้องไปลำบากเขา เราจ่ายก็คือความสุขเรา ส่วนมือกองอยู่ในวงของก้องห้วยไร่ ชื่อพี่ตูน พี่ก้องเป็นคนยุให้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ